สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะสอนการตั้งค่าแจ้งเตือนออเดอร์ผ่าน Telegram โปรแกรม Telegram นะครับก็คือโปรแกรมและแอปสำหรับการส่งข้อมูลระหว่างบุคคล ก็จะคล้ายๆกับ Line เนี่ยแหละครับ โดยในที่นี้เนี่ย เรากำลังจะทำระบบบอทแจ้งเตือนเมื่อมีการสั่งซื้อเข้ามาใช่ไหมครับ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปสอนการตั้งค่าการแจ้งเตือนผ่าน Line ไปแล้ว แต่ Line เนี่ยจะมีโควต้าจำกัดเดือนละ 300 ข้อความนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลณ เดือนสิงหาคมปี 2568 นะครับ ต่อไปก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้นะครับ แต่ตอนนี้โควต้าที่ทาง LINE เขาให้เนี่ยก็คือให้ใช้ฟรีที่ 300 ข้อความต่อเดือนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะส่งข้อความมากกว่านี้ หรือว่าเราจะใช้การ broadcast ด้วยเนี่ย ก็จะต้องซื้อแพ็กเกจของ LINE เป็นรายเดือนเอานะครับ ก็ราคาก็มีอยู่หลายราคานะครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดเราใช้ LINE เนี่ยมันก็อาจจะมีค่าใช้จ่าย ถ้าเกิดเราส่งข้อความหรือว่ามีการแจ้งเตือนที่มากกว่าเดือนละ 300 ครั้งนะครับ แต่ทีเนี้ย ที่ผมทำคลิปตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือว่าในส่วนของ Telegram นะครับ มันจะมีความการทำงานเนี่ยจะคล้ายๆกับ LINE เลย แต่มันจะใช้ฟรี นะครับ มันจะใช้ฟรีแล้วก็ไม่มีข้อจำกัดใดๆครับพูดง่ายๆก็คือ รับการแจ้งเตือนได้ไม่จำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็สรุปเลยว่าในส่วนของการใช้ Line OA เนี่ย เราจะใช้ในการพูดคุยกับลูกค้านะครับ เพราะลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ Line ในการสนทนาเป็นหลักใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้ Telegram เนี่ยเราก็จะใช้ในส่วนของการแจ้งเตือนออเดอร์ เพราะว่ามันใช้ฟรีไม่จำกัดนั่นเองครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มตั้งค่าการแจ้งเตือน Telegram กันเลยครับ หลังจากที่เราเข้าสู่ระบบกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้าแดชบอร์ดแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปที่เมนูโปรไฟล์ได้เลยครับ คลิกเข้าไปเลย โอเคครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็เลื่อนลงมาครับ มันจะอยู่ในส่วนของ Me Order Profile Setting นะครับ นี่ นะหาตรงนี้ให้เจอก่อนนะครับ Me Order Profile Setting นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ นี่ครับ มันจะมีตัวที่เป็นส่วนของ Telegram Notification นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจะต้องกรอกนะครับ ก็คือ 2 ช่องนี้นะครับ ก็คือ Telegram Bot Token นะครับ แล้วก็ Telegram Chat ID นะครับนะเดี๋ยวเราจะมาหาข้อมูล 2 ช่องนี้แหละครับ นะถ้าเกิดว่าเราหาเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็จะสามารถรับการแจ้งเตือนนะครับ เมื่อมีออเดอร์ผ่าน Telegram ได้เลยนะ ทีนี้เราเลื่อนมาด้านล่างนะครับ จะมีตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลิงก์เครื่องมือของเรานะครับคลิกเข้าไปได้เลยครับ เมื่อเข้ามาถึงหน้าเว็บนี้แล้วนะครับ ก็เลื่อนลงมาในส่วนของ Telegram API Method นะครับ นี่ตรงนี้นะฮะ ถึงตรงนี้นะครับ ผมขอให้คุณเนี่ยทำการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งโปรแกรม Telegram เนี่ยให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ซึ่งสามารถติดตั้งได้ทั้งแอปมือถือ แล้วก็ PC นะครับนะวิธีการก็คุณอาจจะไปที่เว็บนี้ก็ได้นะครับ นี่ telegram.org นะครับ แล้วก็ไปคลิกนะครับ ตามที่อุปกรณ์ของคุณเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณเข้าด้วยมือถือคุณก็คลิกไปเลยครับว่าเป็น iPhone หรือ Android นะครับ ก็คลิกไปเดี๋ยวเขาจะพาไปที่ ตัวหน้าติดตั้งนะครับของทางGoogle Play Store แล้วก็ App Store แบบนี้เองเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็น PC นะครับก็คลิกตรงนี้ได้เลยครับนะ เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยครับ หลังจากที่เราติดตั้ง Telegram เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ให้เราไปที่ช่องค้นหาครับตรงนี้ด้านบนนะฮะนี่ แล้วก็พิมพ์คำว่า @botfather นะครับพิมพ์เข้าไปครับ ใส่เครื่องหมาย at นะครับ นี่เข้าไปก่อนครับ แล้วก็ bot father นะครับนี่ตามนี้เลยนะครับ นะระบบก็จะมีการ ค้นหานะครับ แล้วก็แสดงขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกที่เป็น bot father ที่มีเครื่องหมายติ๊กถูกสีน้ำเงินเนี่ยครับ แบบนี้นะครับแล้วก็คลิกเลยครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ตัวหน้าแชทของ bot father ก็จะปรากฏขึ้นตรงนี้นะครับ ด้านขวาตัวนี้นะฮะ เราก็ทำการพิมพ์ตรงนี้ครับ ในช่องพิมพ์นะครับ ข้อความนะฮะ พิมพ์ไปว่า slash นะครับslash แล้วก็ new bot ครับ ตอนนี้คือเรากำลังจะตั้งบอทใหม่นะครับเราพิมพ์ไปแล้วครับว่า new bot นะครับ แล้วก็กดส่งครับปึ๊บ โอเค ตอนนี้นะครับ ทาง bot father เนี่ยเขาก็บอกว่าเขารับทราบแล้วนะครับ แล้วก็ เขาให้เราเนี่ยตั้งชื่อบอทนะครับทีนี้เราก็ตั้งชื่อเลยครับ อย่างผมนะครับ ผมก็จะใช้มีออเดอร์เหมือนเดิมนะฮะ นี่ตามนี้เลยนะครับ กดส่งไปเลยครับ ตอนนี้เขาบอกว่าโอเคครับนะ เราตั้งชื่อบอทเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็นการตั้งชื่อ username นะครับ เพื่อที่จะใช้ร่วมกับบอทตัวนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยตัว username เนี่ยก็จะมีการมีเงื่อนไขนิดนึงนะครับ ก็คือว่า ตัวชื่อ username เนี่ยห้ามซ้ำกับของคนอื่นในระบบนะครับ นะแล้วก็ในส่วนของ ชื่อเนี่ยจะต้องมีการลงท้ายด้วยคำว่า bot นะครับอย่างเช่นนะครับ อย่างผมตั้งว่ามี order ที่เป็นชื่อบอทใช่ไหมครับ แต่ username เนี่ยผมก็ตั้งว่า มี order ถ้าเกิดเป็นวรรคนะครับ จะต้องใส่ underscore นะครับแบบนี้ นี่นะครับ แล้วก็ bot เดี๋ยวดูนะครับ มี order bot นะครับ ผมกดส่งไปนะครับ ตรงนี้เขาตอบมาว่าเขาเสียใจนะครับ เพราะว่า username ของเราเนี่ยมันซ้ำกับของคนอื่นในระบบไปแล้วนะครับ ทีนี้จะทำยังไงล่ะครับ เราก็ตั้งชื่อใหม่ครับนะ พิมพ์ใหม่ครับถ้ามี order bot มันซ้ำนะครับ ก็ไม่แปลกครับ เพราะว่าชื่อมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งใหม่นะครับ เป็นมี order เอา1 2 3แล้วกันนะ แล้วก็ตามด้วยบอทนะครับ อย่าลืมว่าจะต้องมีคำว่าบอทเนี่ยเป็นคำสุดท้ายนะครับ แบบนี้นะฮะ นะส่วนข้างหน้าเนี่ยแล้วแต่คุณเลยครับ ขอให้มันไม่ซ้ำในระบบแล้วกันนะ โอเคครับ กดส่งครับ ดูซิว่าได้ไหม โอเค ถ้าแบบนี้คือได้แล้วครับ เนี่ย เขากดดันมาแล้ว <laughs> เขาดันมาแล้ว <laughs> ก็ congratulation นะครับ แสดงความยินดีมาว่าเราสามารถสร้างบอทได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เนี่ย ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ตรงกลางนะครับเขาจะบอกว่านี่คือโทเค็นของเรานะครับ ที่เขาให้เรามานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ในส่วนของตรงนี้ครับนี่ที่ผมไฮไลท์นะครับ ตรงนี้ก็คือ Telegram Token นะครับที่เป็น1ใน2ส่วนที่เรากำลังตามหาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นให้เราคัดลอกเลยครับนะคัดลอกเลยนะครับ ปุ๊บ คัดลอกนะครับ แล้วเราก็ไปวางในโปรแกรมของเรานะครับ ในเว็บในส่วนที่เป็นตัวเช็คบอทของเราค้นหาของเราเนี่ยครับ วางไปในช่องนี้เลยครับ วางไปแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เราก็กดค้นหา Telegram ID เลยครับปึ๊บ โอเค ตอนนี้ระบบบอกว่าพยายามค้นหาแต่ไม่พบกิจกรรมครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ส่งข้อความหาบอทนั่นเองนะครับวิธีการนะครับ ให้เรากลับมาที่ Telegram อีกครั้งหนึ่งนะฮะ นะ แล้วก็ดูในส่วนของบรรทัดที่2นะครับ จะมีลิงก์นะครับที่เป็นลิงก์ของหน้าแชทของ User ของบอทที่เราสร้างไปเมื่อสักครู่นี้ครับเนี่ยตัวนี้ครับเนี่ยที่เป็นลิงก์เนี่ย t.me นะครับ ให้เราคลิกไปเลยครับ นี่เมื่อเราคลิกมาแล้วนะครับ มันจะเข้ามาสู่บอทที่ชื่อว่ามีออเดอร์ที่เราสร้างไว้นะครับ และจะมีปุ่ม Start ด้านล่างนี้ครับ ให้คุณกดไปเลยครับ ตอนนี้คุณกดแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค เราจะกลับมาที่หน้านี้ใหม่อีกครั้งครับ แล้วก็กดค้นหา Telegram ID อีกครั้งหนึ่งครับ โอเคครับ ตอนนี้ผลลัพธ์ขึ้นมาแล้วครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ข้อมูลที่เราต้องการนะครับ ทั้งตัวบอทโทเค็นนะครับ เราก็ได้มาแล้ว แล้วก็ User ID เราก็ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวในขั้นตอนถัดไปครับ เราจะคัดลอกข้อมูล 2 ตัวนี้ครับ ไปใส่ในโปรไฟล์กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ทำการคัดลอกนะครับ ในส่วนของบอทโทเค็นนะครับ ก็เนี่ยครับ ป้ายแบบนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็คลิกขวาเลือก Copy นะครับ นะแล้วก็ไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราครับ นะมาตรงนี้เลยครับ Telegram Bot Token นะครับ คลิกขวาครับ แล้วก็วางไปเลยครับนะจะเป็นจุดๆแบบนี้ก็ถูกต้องแล้วนะครับมาตามนี้เลยนะครับ ต่อมากลับมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็คัดลอกตรงนี้ครับ ตรงนี้จะมีปุ่มคัดลอกด้วยกดเข้าไปครับปุ๊บ แล้วก็กลับไปที่โปรไฟล์ครับ แล้วก็มาวางในช่อง Telegram Chat ID นะครับ เรียบร้อยครับ 2 ช่องเรามีข้อมูลครบแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่อัปเดตโปรไฟล์ด้านล่างนะครับ แล้วกดอัปเดตได้เลยครับ โอเคเดี๋ยวดูซิว่าอัปเดตเรียบร้อยไหมนะ โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำการทดสอบกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาที่หน้าเซลเพจของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ส่วนสั่งซื้อเลยครับ นะสมมติว่าเราจะสั่งซื้อสินค้าตัวนี้นะครับ ผมเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางแล้วกันนะฮะ แล้วก็ ใส่ข้อมูลของลูกค้าลงไปครับ นะส่งข้อความด้วยนะครับนี่ชื่อนะครับเบอร์โทรนะครับอีเมลนะครับอีเมลตรงนี้เราก็ไม่ได้บังคับนะครับ นะแล้วก็ ที่อยู่นะครับตามนี้เลยนี่คือข้อมูลของลูกค้านะครับที่ลูกค้าเขาสั่งซื้อสินค้าตัวนี้ของเรานะครับนะ โอเคครับลูกค้ากดสั่งซื้อครับเดี๋ยวเรามาดู Telegram นะครับ นี่ฮะหน้ามีออเดอร์ของเราเนี่ยแหละครับ ว่าจะมีการแจ้งเตือนหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ มีการแจ้งเตือนขึ้นมาปึ๊ดเลยนะฮะนี่พร้อมกับ การแสดงอันนี้ก็คือถ้าเกิดฝั่งของลูกค้าเขาก็จะเห็นแบบนี้นะครับว่า มีการขอบคุณนะครับว่ามีออเดอร์มาตามนี้นะครับแล้วก็เลขที่ออเดอร์อะไรนะครับแล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าเขาอยากจะติดต่อเราผ่าน LINE นะครับเขาก็คลิกตรงนี้เลยนะครับหรือว่าเขาอยากจะโทรหาเราก็ตรงนี้ได้เลยนะครับนะตรงนี้ก็ตามมาตรฐานของ มีเพจของเราอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของเราครับที่เราเปิด Telegram ไว้นะครับนี่ ก็จะมีการแจ้งเตือนแบบนี้เลยนะครับนี่ขึ้นมาแบบนี้เลยนะ นี่ตามนี้เลยครับเรียบร้อยนะครับข้อมูลที่ทางร้านค้าจะได้รับนะครับก็จะแจ้งเลยครับว่าคุณมีคำสั่งซื้อใหม่นะครับนะแล้วก็เป็นแบบเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ แล้วก็ออเดอร์เลขที่อะไรนะครับเนี่ยก็จะตรงกันเลยครับเห็นไหมครับ0017เห็นไหมครับนี่ก็0017เหมือนกันนะครับจากเพจ PG My Star Coffee ก็คือเพจนี้เห็นไหม นะแล้วก็ลิงก์ก็คือลิงก์นี้นะครับลิงก์ของหน้าเซลเพจของเรานะครับนะเป็นการบอกที่มานะครับเพื่อที่เราจะได้ไปทำข้อมูลสถิติได้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของข้อมูลลูกค้านะครับว่าชื่ออะไรเบอร์โทรอะไรนะครับอีเมลที่อยู่อะไรครับสั่งสินค้าอะไรกี่ชิ้นนะครับจำนวนราคาเท่าไหร่นะครับค่าส่งเป็นแบบไหนรวมแล้วทั้งสิ้นเท่าไหร่กี่บาทนะครับแล้วก็ข้อความถึงร้านค้าเป็นแบบไหนนะครับนะ นี่ส่งมาเรียบร้อยครับ เท่านี้นะครับเราก็สามารถจะได้รับการแจ้งเตือนผ่านทาง Telegram ได้แล้วนะครับ โอเคถ้าเกิดว่าใครนะครับทดสอบแล้วมันไม่ขึ้นนะครับนะอันนี้ผมก็แจ้งไว้ตรงนี้ก่อนเลยครับว่ามันจะมีวิธีการแก้ไขนะครับเดี๋ยวผมบอกวิธีการเช็คนิดนึงครับสมมุตินะครับสมมุติพอดีว่าการทดสอบของเราเนี่ยมันขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ขึ้นเนี่ยให้คุณไปดูตามนี้เลยนะครับ ไปที่ตัว Telegram ของเรานะครับแล้วก็ไปที่ Bot Father นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็ในช่องแชทนะครับก็พิมพ์ไปว่า slash นะครับแล้วก็ตามด้วย my bot นะครับแบบนี้นะครับ my bot มี s ด้วยนะครับ แล้วก็กดส่งครับ ปึ๊บ ทีนี้ระบบก็จะโชว์บอททั้งหมดที่เราเคยสร้างไว้นะครับก็จะมีบอทของเราที่เราเพิ่งสร้างเมื่อสักครู่นะครับเนี่ยตัวเนี้ยมีออเดอร์1 2 3บอทจำได้ใช่ไหมครับแล้วก็คลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับให้ไปคลิกที่ bot setting ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับไปที่ Group Policy ครับ นะแล้วถ้าเจอตรงนี้นะครับให้เราติ๊ก turn off ครับตรงนี้ฮะ โอเคครับแล้วเดี๋ยวคุณก็ทดสอบอีกครั้งหนึ่งครับก็คิดว่าน่าจะได้แล้วครับหลังจากนี้นะครับ โอเคครับสำหรับการตั้งค่าการแจ้งเตือนผ่าน Telegram นะครับของออเดอร์ของเรานะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวติดตามใหม่กันในคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ